3, 2, 1. สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรถBenz-CLS-250 นะครับที่เข้ามาทำการรื้อเปลี่ยนแผงนะครับ เปลี่ยนคอมแอร์นะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับแอร์นะครับก็สามารถทักทายเข้ามาได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราเดี๋ยวเรามาดูของใหม่ OEM กันนะครับ นี่นะครับคือแผงของรถBenz-CLS-250 นะครับแล้วก็คอมตัวใหม่นะครับเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ นี่คือเป็น OEM นะครับซึ่งมีแผงที่กว้างกว่านะครับ ระบายความร้อนได้ดีกว่า คอมก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ การที่เรา มาซ่อมเรื่องเกี่ยวกับความเย็นนะครับ เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนตัวใดตัวหนึ่งได้นะครับสำหรับรถยุโรป ไม่งั้นความดำที่มันมีอยู่ในท่อนะครับ ก็จะกลับเข้ามาที่คอมอีกทำให้คอมเสียอีก กลับมาที่แผงอีก ทำให้แผงเสียอีกเข้า dryer อีกนะครับ นี่นะครับคือการทำงานของร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราเดี๋ยวเรามีอีกคันนะครับ ตรงนั้นนี่คือ รถCHEVROLET-CAPTIVA นะครับ เข้ามาเปลี่ยนแผงเปลี่ยนคอมเปลี่ยนตู้ ตอนนี้กำลังรื้อตู้อยู่นะครับ มาดูนะครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังรื้อตู้อยู่นะครับช่างโอมช่างกิมช่างแมนช่างแบงค์นะครับ ก็กำลังทำการรื้อตู้ตัวนี้ออกมาเพื่อที่จะทำการเปลี่ยนแผงคอยล์ร้อน เปลี่ยนคอม เปลี่ยนตู้คอยล์เย็นนะครับ อย่าลืมนะครับ มีปัญหาเรื่องความเย็น หรืออยากติดฟิล์มอยากทำเครื่องเสียง อยากติดหน้าจอ Android ก็สามารถทักทายเข้ามาได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ